ไปอยู่อันเทพ พวกข่อยอยู่ฟางน้องทางไหนไหมแต่มาสมบูรจักกันในตอนเนาะ
รสชาติเป็นไงพี่น้อง
หวานอมเปรี้ยวค่ะหวาน
ฮะ
หวานอมเปรี้ยวค่ะ ตัวข่อยไปเก็บจังหวัดจันทน์กับจังสิแต่ว่าต้นบ่หนาปานนี้ ห่างกว่านี้อยู่
เลยออกมาแล้ว แมงแมงแมงตะกร้าได้
อร่อยค่ะ
หมากเงาะ บากเงาะบากเงาะเนาะดงแม่เพจเนาะ รสชาติเป็นไงพี่
หวานฉ่ำค่ะ
หวานฉ่ำรสชาติเป็นไงคะ
หวานอมเปรี้ยวค่ะ หวานกรอบค่ะ
แถมก็กินนั่นเลย
กินยันอิ่ม
ข้าวกิน
ทั้งหมดกี่ไร่เลยครับ
ทั้งหมดหกไร่ค่ะ
หกไร่กี่ต้นฮะ
ประมาณเจ็ดสิบกว่าต้นค่ะ
คุณกนิกาขายโลยังไงก่อน
ขายสี่โลร้อย
สี่โลร้อย
ค่ะ จากจุดนี้ไป สามร้อยเมตร ถึงถนน R เก้าหรือทางสี่เลนค่ะ